สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน Welcome to ดี ดี Channel ก็วันนี้โดนเซอร์ไพรส์หนักมาก ไม่รู้ยังตามหาไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำแต่อยากเอามาให้ดูไปดูกัน สวัสดีจ้าทุกคน พอดีว่ากำลังแต่งตัว อันฮักก็ตื่นกำลังแต่งตัวสิลงไปข้างล่าง อันบัตตานี่รับเปิดประตูมาแหม เบิงผู้ใดเอาอีหยังมาวางไว้นี่วุก็เลยฟ้าวไปเบิ่งกล่องของเจ้าของ เนี่ยกล่องของอันนั้นนั่นกล่องของเจ้าของก็อยู่เต็มอยู่ก็อยู่ครบ แล้วอันนี้กล่องนี่มันมาแต่ทางใดอะเอามาเปิดเบิ่งมาเปิดเบิ่งมันมาแต่ทางใดผู้ใดลักเข้ามาเรือน ผู้ใดลักเข้ามาบ้าน ส่งไก่ฝนวะเอา มันคือเป็นกล่องสีจั่งซี้ฮันเดฮันเดฮันเดพ่อแม่พี่น้อง อะหยังวะ โอ้ย โอ้ยหน้าก็บ่ทันล้าง เออ อืมอ้าว
อืมของไผมาแต่ไสนี่อืม What is that?
อ่ะ ตั้งสติได้ละ มาจากใครไม่รู้ไม่มีชื่อ ตั้งสติได้แล้ว Happy birthday ดี ดี XOXO จาก Christian Dior ก็มาในกล่องสวยหรูมาก แต่ว่าตัวเนี้ยปริ้นปริ้นเป็นสีนี้อ่ะ ในกล่องก็ไม่มีอะไร ก็เป็นซับเฉยๆ Sauvage Sauvage อืม อันนี้ก็เป็นน้ำหอมทดลองธรรมดา อันนี้ก็ booster หนังหน้า อันนี้ก็น้ำหอม แต่อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร มาใน pouch Christian Dior ใน pouch ก็มีแท็กลอยๆอย่างนี้จ้ะ อืม อันนี้มันคืออะไรไม่รู้แต่ก็เปิดดูกัน Texture Assistant โอ้ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ยังงงๆอยู่นะนี่ <laughs> เนี่ยอันนี้กับอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นน้ำหอม Barret Savage Christian Dior มาได้ เข้ามาเปิดเปิง อันนี้ แกะเลยนะคะ ขออนุญาตแกะเลยนะคะ มีสองร้อยมิลลิลิตร ขวดสองร้อยใส่ตายไปเลยจ้ะ หุย ไม่มีผึ้งหรอ อันนี้ก็จะเป็นฝา Christian Dior ข้างในก็จะมีรูปผึ้ง อันนี้จะ รอบๆขวดก็จะเป็นอย่างนี้ เอา กลายเป็นรีวิวเสย ก้นขวดก็จะเขียน ซี ดี กล่องก็ไม่มีอะไร กล่องข้างๆก็จะเป็นร่อน เป็นร่อน เป็นร่อน แบบนี้จ้ะ แบบนี้จ้ะ เขียน Sauvage Perfume เราต้องไปตามหาค่ะ ว่ามาแต่ตังใด กล่องนี้มาจากไหน ลองฉีดดู เดี๋ยวฉีดไปทำงานเลยค่ะวันนี้ โอ้ย อือหือ ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บาย